ทำไมรูปนั้นมันเป็นยังไง หืม
หนูไม่ยอมให้ป้าถ่ายกับน้ำมนต์
เพราะ
ป้ามีลูกสาวคนเดียว ถ้าป้าไม่ได้รู้หนูจะ รักแม่คนเดียว แม่เอารูปให้ป้าดู
ป้าเขาไม่ได้กอดพี่น้ำมนต์ป้าเขาไม่ได้กอดพี่น้ำมนต์ไหนพูดให้แม่ฟังก่อน
แม่
มันยังไงมันเป็นยังไงไหนพูดให้แม่ฟัง
แม่ หนูพูดแล้ว แม่ก็ต้องเฉลยให้หนูดู
เดี๋ยวก่อนหนูเห็นรูปในรูปมันมียังไง มันเป็นยังไงลูก
ป้าเอามือไปป้าเอามือไปป้ามือไปแตะเขานิดหน่อยหนูก็ไม่ยอมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมถึงแตะไม่ได้อ่ะลูก
หนูไม่ ป้ามีลูกสาวคนเดียวแล้วป้าจะไปแตะเขาได้ไงอ่ะ
ทำไมถึงแตะไม่ได้อ่ะลูก หนูรู้สึกยังไงเนี่ย
หนูรักครอบครัวคนเดียว
อืม
หนูไม่ได้รักคนอื่น
อืม
แล้วป้าไปรักเขาได้ไง
ป้าก็ไม่ได้รักนี่ เดี๋ยวก่อน
แม่เอารูปให้ป้าดูสิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหนูเป็นอะไรไหนบอกแม่ก่อน
แม่อย่าถามมาก หยุด แล้วเอารูปให้หนูดูนะคะป้า
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน หนู หนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า รูปนั้นนะป๊าป๊าไม่ได้อุ้มพี่น้ำมนต์นะ พี่
ไม่ใช่ แล้วทำไมป้าไปแตะต้องเขานิดหน่อย หนูไม่ยอม
แตะไม่ได้เลยเหรอ
แตะไม่ได้
เพราะอะไร ฮะ
เพราะเพราะว่าป้ามีลูกสาวคนเดียวแล้วป้าจะไปแตะต้องคนอื่นได้ไง ไปแตะแม้แต่นิดเดียวหนูก็ไม่ยอม
เขาเป็นลูกของเพื่อนแม่นะ อืม จริง
ยังไงที่เป็นเพื่อนแม่หนูก็ไม่ให้แตะ
ๆ เพราะอะไรเนี่ย อืม
เพราะว่าเขาเป็นลูกพ่อแม่เขาเอง
อืม
แล้วป้าจะไปแตะเขานิดหน่อยได้ไง
อืม
แม่พอ แล้วเอารูปไปให้ป้าดู
ทำไมต้องพอด้วยล่ะ
แม่ถามเยอะหนูเหนื่อย
โอเค